อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็ เป็นการพบกันครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้พบกันมานานแล้ว นะครั้งแรก ครั้งที่2แล้วมั้ง <laughs> เรียกว่าครั้งที่2กับการที่จะต้องเรียน Online ครั้งที่2นะครับ ก็ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะยาวนานแค่ไหนยังไม่มีกำหนดเวลา นะเบื้องต้นครูก็วางไว้ว่าอาทิตย์หน้า2อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเรียน2คาบก่อนนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หนักเพราะว่า บางห้องเรียนไปแล้ว หรือบางห้องอาจจะเรียนไปหน่อยเกินไปบ้างแล้วนิดนึง นะครับในสำหรับ ครั้งที่1เนี่ยแต่ว่าเป้าหมายของครูเนี่ยครูบอกไว้ก่อนคือครูตั้งใจว่า เทอมเนี่ยจะต้องให้จบเรื่องลำดับนะครับตอนนี้ ถ้าจะดูภาพรวมก็ยังผ่านไปไม่ถึงครึ่งทางสักเท่าไหร่นะครับก็เบื้องต้นอาทิตย์หน้าจะยังไม่ค่อยเร่งแล้วกัน นะครับเอา สอนเบาๆก่อน เดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปถ้าเกิดยังเป็นสอน Online อีกก็คงจะต้อง ยาวๆไปนะครับ อาจจะต้องหนักหน่วงกว่านี้นะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย นะครับก็เบื้องต้นจะสอนก่อนนะยังไม่ต้องทำแบบฝึกหัดส่งนะครับก็ให้ทำไปแหละแต่ว่า เดี๋ยวครูรอเปิดเทอม ถ้ามันยัง เดี๋ยวครูรอเปิดออนเปิดไม่ได้เปิด Online เปิดสอนตามปกติสอนเมื่อไหร่ก็จะนัดส่งนะครับแต่ว่า ถ้ามันยังไม่เปิดก็จะต้อง อาจจะต้องมีการถ่ายรูปส่งนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เอาหนังสือก็รีบไปหยิบหนังสือมาก่อนที่ จะ หยิบหนังสือที่โรงเรียนนะ ก่อนที่เขาจะชัตดาวน์ไม่ออกไปไหนนะครับ กลัวเหลือเกินว่ามันจะ ใหญ่โตนะครับ คราวนี้ก็ อันนี้ก็จะเรียนอะไรก็มาดูกันแล้วกันนะครับ วันนี้ที่เราจะเรียนก็คือลำดับเรขาคณิตนะครับครูให้เป็น part 2เพราะว่า part แรกทั้ง2ห้องเรียนไปแล้วก็คือส่วนแรกนะครับเกริ่นนำไปแล้ว ส่วน part 2เนี่ยบางส่วนก็เรียนบางห้องห้อง3ห้อง4เนี่ยครูไม่แน่ใจว่าห้องไหนเรียนนำกันมีห้องหนึ่งที่นำกว่าก็แค่นั้นแหละครับก็อาจจะนำกว่านิดนึงนะครับ ใครที่เรียนนำไปแล้วก็ถือว่าโชคดีไปแล้วกันไม่ต้องเรียนอะไรเงี้ยนะครับก็ดูอีกทีนะครับดูเนื้อหาก่อนอันไหนที่เรียนแล้วก็กดข้ามได้เลยนะครับถ้าอยากจะเรียนรู้ให้เข้าใจอีกก็ ดูซ้ำเติมได้นะครับ ตั้งใจว่าจะไม่เกิน10นาที นะครับไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับมาดูกัน เปิดไปในหน้า89นะเปิดตามเลยนะครับจงหาพจน์ที่ n ของลำดับ เรขาคณิตต่อไปนี้นะครับ อยู่ด้านล่างสุดเลยนะข้อที่ อะไร ข้อที่3ใหญ่ นะครับครูก็จะสอนตามนั้นแหละแล้วก็ทำลงไปเลยนะครับเอาข้อ1มาก่อนข้อ1ให้หาพจน์ที่ n เนี่ยนะครับอันนี้ให้มาเป็นลำดับเป็น5 15 45เวลาหาพจน์ที่ n หรือพจน์ทั่วไปเนี่ยเคยทำในลำดับเลขคณิตไปแล้วก็คือให้เอาสูตรมานะครับคราวนี้ก็ต้องดูก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยมีอะไรบ้าง มีลูกเล่นใหม่ ของเล่นใหม่ก็ยังไม่ค่อยถนัด <laughs> เมาส์ปากกานะ ไม่ได้ซื้อนะขโมยเขาอื่นเข้ามา อ่ะก็ให้ตัวแรกมานะ A5 A1 เนี่ยเป็น5นะก็มาอย่างนี้ตัว A1 ก็คือตัวแรกนะครับ และอะไรอีกนะครับ R เท่ากับ15หาร5ก็คือรู้ได้ไงว่าต้องเอามาหารก็คือโจทย์เขาบอกว่าเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ อ่ะถ้าเรขาคณิตเนี่ยให้เอาตัวหลังหารตัวหน้านะตัวหลังที่อยู่ติดกันนะอย่างเช่นเอา45หาร15หรือเอา15หาร5ก็ได้แต่จะเอา45มาหาร5ไม่ได้ข้ามไม่ได้นะครับมันจะไม่ใช่ r ตัวเดียวนะครับ เอาละเมื่อได้แล้วหาร15หาร5 5 1 5 5 3 15ดังนั้น r จึงเป็น3นะ r เป็น3ก็หาค่าต่อ หายังไงล่ะก็เอาสูตรมาใส่ an เท่ากับ a1r ยกกำลัง n ลบ1นะครับ a1r ยกกำลัง n ลบ1อ่ะคราวนี้ทำยังไงต่อนะครับก็ ดู background ด้านหลังเห็นเสื้อที่หนึ่งนะขออภัยด้วยนะจัดฉากไม่ดีเท่าไหร่ก็เอามาแทนค่านะครับ a1 คืออะไร a1 คือ5ก็5มาแทนนะครับ r คือ3เอา3มาแทน นะสิ่งที่เราไม่มีก็คือ n นะครับก็เสร็จแล้วแค่นี้ เนี่ยจริงๆครูต้องการแค่นี้นะครับก็จบแล้วจริงๆในเฉลยก็ตอบแค่นี้พอ ทำไมคำว่าจริงๆมีคำว่าจริงๆเพราะว่ามันสามารถจัดได้อีกนะแต่ว่าจัดแค่ไหนล่ะถึงจะพอก็แล้วแต่อีกแต่ว่าการจัดเนี่ยเดี๋ยวค่อยเสริมตอนท้ายแล้วกันเอามาดูข้อต่อไปก่อนนะครับก็คือหาหลักการก็คือหาก่อนว่าอะไรคือ a1 a1 ข้อนี้เป็น2 รูท 3นะขออภัยไม่ใช่ข้อ2นะ อันนี้จะอยู่ในหน้าที่ หน้าต่อไปหน้า90นะจะเป็นข้อ4นะครับข้อ4นะ ข้อ4นะครับ2 รูท 3 รูท 2แล้ว1 รูท 3นะครับเหมือนเดิม a1 ก็เป็นตัวนี้เลย2 รูท 3ส่วน r เป็นเท่าไหร่ ก็เอารูท 2หาร2 รูท 3นะครับเอาตัวนี้หารกับตัวนี้ คราวนี้คิดเลขยังไงนะครับ เอาละไอ้ตัวนี้มันจริงๆแล้วมันก็คือ รูท 2หารด้วย รูท 2หารด้วยรูท 2หารด้วยรูท 3ทำไมรูท 2มี2อันก็คือ2ตัวเนี้ยนะครับ รูท2 2ตัวออกมาเป็น1ตัวไงทำไมครูต้องแยกเพราะว่าครูจะตัดกับตัวนี้ไง โชะ เป็นไงเหลือ รูท2กับรูท3จับคูณกันเลยกลายเป็นรูท6แค่นี้เองนะครับ คราวนี้ก็แทนค่าเหมือนเดิมใช้สูตรเดิมเลย นะมีอยู่สูตรเดียวนะอันนี้นะครับ a 1ก็เป็น2รูท3ส่วน r ก็เป็น1ส่วนรูท6ก็เสร็จแล้ว นะครับเฉลยมันให้มาตอบแค่นี้นะ ข้อต่อไปเกะกะฝั่งนี้อีก ย้ายไปทั่วเลยไม่อยากปิดตาโรงเรียน หน้าเล็กๆหน่อยแล้วกันหน้าใหญ่เหลือเกิน ก็ อันต่อไปก็นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ b 5 b ยกกำลัง5แล้วก็ลบ b ยกกำลัง3ส่วน a นะครับแล้วก็ b ส่วน a กำลัง2เหมือนจะยากนะครับ เหมือนเดิมหลักการก็เหมือนเดิมหา a 1 a 1ก็คือตัวนี้เหมือนเดิมนะครับตัวแรก a 1ส่วน r นี่จะวุ่นวายหน่อยเพราะว่าจะต้องเอามาหารกันก็เอาตัวหลังหารตัวหน้า กลายเป็นชุดนี้นะครับ เวลากลายเป็นชุดนี้เสร็จแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ b ยกกำลัง3โอ้ ส่วน a คูณกับ b 1ส่วน b ยกกำลัง5นะครับ3ก็ตัดกับ5ก็จะเหลือ2ดังนั้นก็จะกลายเป็นลบ1 ab ยกกำลัง2จากนั้นทำไงต่อนะครับก็เหมือนเดิมสูตรเสร็จแล้วก็แทนค่าในสูตร a 1เป็น b 5นะครับก็จบแล้วจริงๆครูต้องการแค่นี้แค่นี้พอ นะแค่นี้พอเลย นะครับก็ <laughs> ชูมือปกติแค่แสดงท่าทางนี้มันโผล่แค่หน้าอาจจะมองไม่เห็น นะแค่นี้พอเลยนะครับ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องทำต่อแต่ว่าถามว่าทำต่อได้ไหมถ้าทำต่อมาดูกัน ทำต่อเนี่ยมันจะส่วนใหญ่จะ ข้อ โอเน็ตอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีทำต่อไปใช้ต่อนะอย่างเนี้ย ก็คือ3ยกกำลัง n แล้วก็3นะเปลี่ยนรูปตัวเนี้ยนะครับชุดเนี้ย ชุดนี้เลยนะ กลายเป็นตัวนี้ เปลี่ยนยังไงก็คือ3กระจายเข้าไปเป็น3ยกกำลัง n ลบ1เพราะมีลบ1เนี่ย ก็ต้องจับย้ายลงมาข้างล่างนะลบ1แค่1ตัวก็คือกลายเป็น3เลยลองทวนดูนะตัวนี้ยกกำลัง1เห็นไหม เวลาเราจะเขียนก็คือ3หารกันให้เอาเลขชี้กำลังมา ลบกันเห็นไหมก็กลายเป็น3ยกกำลัง n ลบ1ก็เลยกลายเป็นตัวนี้ไง คราวนี้ มันก็จับหารกันนะครับก็กลายเป็น5อันนี้ก็ดึงมาหารตัวนี้ตัวนี้แยกไปตัวหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็น5ส่วน3กับ3ยกกำลัง n นะครับ เสร็จแล้ว ก็จัดรูปได้แค่นี้แล้วก็ มันเอาไว้ใช้ กรณีที่มีเลขต่อไปใช้คิดอะไรต่อนะครับ อ่ะต่อไป โอ้ยหายใจไม่ออก ชุดนี้ก็กำลังจะกระจายกำลังเข้าไป นะครับคราวนี้ ตัวนี้ยกกำลัง n ลบ1มันต้องเป็น n ลบ1อยู่ด้านล่าง นะครับ อันนี้เป็นยกกำลัง1เห็นไหม ตัวนี้ถ้าเกิดย้ายลงมาข้างล่างมันก็จะกลายเป็นลบ1ไง มันก็เลยกลายเป็น1ส่วนรูท6ยกกำลัง n ลบ1พอเป็นลบ1ย้ายขึ้นไปข้างบนก็เลยกลายเป็นบวก1ดังนั้นชุดนี้จึงกลายเป็นแบบนี้อาจจะมองยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าสาย ศิลป์ซานาวีกับสาย ศิลป์อังกฤษไม่ได้ก็ตรงนี้ไม่ว่ากันนะครับ ถือว่ายากหน่อยนะครับ แต่ว่าเกิดอยากทำข้อสอบแพทได้นะครับบางคนอยากเรียนแพท อยากลองข้อสอบแพทตรงนี้ควรจะได้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้คูณกัน นะครับก็จะกลายเป็นรูท อันนี้ก็มีตัวเนี้ยนะครับ รูท6เนี่ยก็คือรูท2คูณกับ3ไง พออยู่ด้านบนมันก็เลยต้องจับคูณกันตัวนี้ คูณกันเอง2ตัวนี้ นะครับก็กลายเป็น3เนี่ย มี2ตัวออกมาได้ นะครับ3ก็จะออกมาข้างนอกมาคูณกับ2ตัวนี้ก็กลายเป็น6มันก็จะเหลือ2อีกตัวหนึ่งอยู่ในรูท ก็กลายเป็น6รูท2ส่วนด้วยรูท 6n ยกกำลัง n นะที่มาที่ไปยากนิดนึงอันนี้ อาจารย์รูปแล้วก็ยังสวยอยู่มาดูข้อนี้ข้อนี้จะยากกว่าเพราะว่ารูปร่างหน้าตามันประหลาดนะครับ โอ้โอ ครูลืม ไปหน่อยนึงนะครับอ่ะ ตัวนี้มันจะมีลบ1ด้วยมีลบอยู่ด้วยนะครับอันนี้ต้องเพิ่มลบ1อีก ข้อนี้ไม่แนะนำว่าให้จัดรูปเลยเพราะมัน จัดรูปแล้วยังไงก็ไม่สวยยังข้ออื่นยังดูรู้เรื่องบ้างนะรูปร่างหน้าตาแต่ว่าเห็นนะ รูปร่างหน้าตามัน ไม่ประหลาดนะ ข้อนี้จัดแล้วโอ้โหประหลาดมากนะครับอาจจะไม่เหมาะ การจัดแต่ว่า เวลาจัดก็คือเหมือนเดิมนะครับกระจาย n ลบ1นะครับเข้าไปข้างในทั้งหมดนะครับดังนั้นลบ1ก็ต้องเจอคูณกับ n ลบ1เห็นนะ มันก็เลยกลายแยกเป็นอันนี้ชุดนี้อันหนึ่งคราวนี้ตัวข้างในเนี่ยเหมือนกันคล้ายๆกับข้อนี้นะ n ลบ1นะครับก็คือ n ลบ1ก็คือ1อยู่ข้างบนนะเห็นนะ มี1อยู่ข้างบนนะถ้าย้ายข้างล่างก็จะกลายเป็น n ลบ1นะต้องยึดตัวล่างเป็นหลักเพราะว่าตัวล่างเราเป็นตัวในสูตรนะครับตัวสูตรเป็นบวกดังนั้นถ้าเกิดเราก็ต้องย้ายก็ต้องย้ายลงล่างนะอันนี้ย้ายลงล่างก็จะกลายเป็น 2n นะตัวนี้จะยากนิดนึง นะ 2n ลบ2มันก็จะกลายเป็น ดึง2ออกมา กลายเป็น n ลบ1นะไอ้2ตัวนี้ก็คือตัวเนี้ยนะครับเห็นไหม2ตัวนี้ก็คือตัวเนี้ย n ลบ1ก็คือตัวนี้ ยากหน่อย ข้อนี้คิดอยู่ว่าจะสอนไหมแต่ว่า ไม่รู้จะตอนแรกกะว่าจะไม่สอนน่าจะเก็บไว้แต่ว่ามาถึงขนาดนี้แล้วก็สอนไปหน่อยแล้วกันคราวนี้ก็เลยจับคูณกัน b ยกกำลัง5คูณกับ กำลัง2ก็กลายเป็น b ยกกำลัง7นะครับอันนี้ต้องเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะจะกลายเป็นลบ1ยกกำลัง n ลบ1ทำไมต้องมีเพราะว่าชุดนี้จะเป็นตัวบอกว่าคำตอบจะเป็นบวกเป็นลบเพราะถ้าเกิดนักเรียนไปดูในคู่อันดับเห็นไหมตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบตัวนี้เป็นบวกมันจะสลับกันไปนะเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบนะครับก็ อาจจะ ยากนิดนึงนะแต่เป้าหมายเนี่ยครูต้องการแค่นี้ นะแต่ละข้อนักเรียนทำแค่นี้เอง สิ่งที่ต้องการครูต้องการจากเธอคือนักเรียนต้องหาค่า r เป็น แล้วก็แทนค่าสูตรเป็นแค่นี้พอ นะครับ ส่วนด้านล่างนี่ไม่ต้องทำ ใครอยากทำก็ได้นะไม่ว่านะครับ ในเฉลยเขาก็เฉลยแค่ไอ้สีเหลืองตัวเนี้ยนะครับ ก็จบแล้ว สำหรับ ข้อ 3ใหญ่โอ้เกินไปหลายนาทีนะอ่ะข้อสุดท้าย <laughs> เกินแล้วนะครับ อาจจะ15นาทีนะครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนดูนะครับ ลบ224เป็นพจน์ที่เท่าใดของไม่ได้ชอง รีบ นะของลำดับเลขาคณิตนี้7ลบ4ลบ14 28ก็เหมือนเดิมมาลิสต์ก่อนว่ามีอะไรบ้างที่โจทย์ให้มา ก็จะเป็น เหมือนเดิมนะครับตัวแรกเลย นะ a 1นะครับเท่ากับ7นะครับแล้วก็ an ก็คือตัวนี้นะครับลบ224เป็นตัวสุดท้ายนะครับเพราะเขาถามอยากรู้ว่าเป็นตัวเท่าไหร่สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ n เนี่ยเป็นเท่าไหร่ อยากรู้ว่า n เป็นเท่าไหร่ นะ โดยที่ให้ค่า r มาอีกนะครับ r นี่ไม่ได้ให้ตรงๆก็คือเอาตัวนี้หารตัวนี้นะครับตัวหลังหารตัวหน้าทำไมต้องเอามาหารก็คืออย่างที่บอกเป็นลำดับแบบไหนดูด้วยถ้าเป็นดับเลขคณิตเนี่ยเอามาลบกันถ้าเป็นเลขาคณิตเนี่ยเอามาหารกัน นะก็เอามาหารกันตัดกันแม่7นะ7 1 7 7 2 14นะครับดังนั้น r จึงเป็นลบ2นะมีลบด้วย คราวนี้ก็ต้องใช้สูตรมีอยู่สูตรเดียวนะครับ an เท่ากับ a 1 r ยกกำลัง n ลบ1 an เท่าไหร่ an ก็เป็นตัวนี้นะครับลบ224ส่วน a 1ก็มาใส่นะ r คือ2นะครับ r คือ2นะ อย่างที่บอกโจทย์กำลังหา n นะครับ ก็ค่อยๆย้ายข้างไป7ย้ายไป จากคูณก็ย้ายไปหารนะครับ7 1 7 7 3 21เหลือเศษ1 7 2 14ก็เป็น32เป็นลบ32นะครับคราวนี้เคยสอนมาแล้วม.5 เทอม1ครูผู้ชายหน้าตาดีท่านหนึ่งเคยสอนมาแล้วนะครับ ก็ทำให้ฐานเท่ากัน นะครับ2อะไรที่มันได้ ลบ32นะ2 2 4 4 2 8 8 2 16 16 2 32 2กำลัง5นะอย่าลืมว่าต้องทำฐานเหมือนกันก็ต้องเป็นลบ2ยกกำลัง5นะครับ ตอนนี้ฐานเหมือนกันแล้วก็ไม่ต้องสนใจฐานก็เอา เลขชี้กำลังมาคิดเลย5เท่ากับ n ลบ1นะครับ ก็จะกลายเป็น5บวก1เท่ากับ n ดังนั้น n จึงเป็น6นั่นเองเสร็จแล้วนะครับยากไหม นะก็ลืมบอกให้กดหยุดนะครับ อาจจะพูดเร็วว่างก็กดหยุดแล้วก็ ลองรีเพย์ดูอีกทีแล้วกันนะครับใครไม่ทันนะครับก็จบแล้วแค่นี้ นะครับก็ฝาก แบบฝึกหัดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนักเรียนด้วยนะครับอย่าลืมทำด้วย นะครับหน้า89 90ข้อที่เหลือแหละนะครับ3ข้อ ข้อ3ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ก็แค่นี้ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยบางคนบอกว่าอยากทำ ไม่ได้สั่งนะไม่ได้เขียนไว้ แต่ว่าถ้าอยากทำก็คือ เดี๋ยวอาทิตย์ครั้งคาบต่อไปเนี่ยก็จะสอน นะครับจะอยู่ในหน้าที่92ข้อ9ใหญ่ลองทำดูได้ ผมคิดว่าไม่ยากนะครับถ้าเข้าใจข้อที่เมื่อสักครู่นี้ได้นะครับอันนี้ก็จะทำได้อินชาอัลลอฮ์ เราก็คงจะเจอกัน เร็วๆนี้นะครับ <laughs> สุดท้ายนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ขอจบการ สอนเพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์